โอเคครับยังไงเราก็อยู่นะครับในช่วงนะครับ กลางดึกนะครับผมนี่จะเป็นทะเลนะครับผม แล้วก็ริมชายหาดแบบนี้เลยนะครับผมนี่ เป็นไงนะครับอยู่ที่ปราณบุรีนะครับผม นี่ นี่จะเป็นชายริมชายหาดอย่างนี้เลยนะครับ เสียงคลื่นนะครับกำลังดีเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่วิวสวยมากนะครับกลางวันนะครับน่าเล่นมากเลยนะครับผม อ่าเป็นไง แล้วก็นี่นะครับผมเป็นบริเวณนะครับหน้าหาดนะครับผมนี่ แล้วรถก็จอดอย่างนี้เลยนะครับผม นี่เราก็ได้ นิดนึงนิดนึงแต่กลางวันหลบร้อนได้พอมีต้นไม้นิดนึงนะครับผม นี่ยังไงดึกๆก็ต้อง นี่นิดนึงนิดนึง กินนะครับผม แบนนะครับผมดึกๆนิดนึงนิดนึง นิดนึง เพื่อตื่นเช้ามาได้กระชุ่มกระชวย สดชื่น แล้วก็นี่เป็นช่วงกลางดึกนะครับผมยังไงก็ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันเช้าๆนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผม นอนหลับฝันดีนะครับ บรรยากาศเช้าๆหน่อย ไม่เช้าอ่ะเจ็ดโมงละ นอนมีสาวด้วย